การที่จะเป็นหัวแถวไม่ใช่แค่เติมเงินเยอะ แต่มันต้องวางแผนดีด้วย และวันนี้วง Username จัดมาอีก 8,000 แบงค์เพื่อเล่นกิจกรรมคานิวาลจะตึงแค่ไหนคลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ID ของสุลต่านน้อยวง Username หรือน้องต้นของเรานั่นเองครับทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ทุกคนมามีกิจกรรมคานิวาลเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วเว้ยทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าแพ็คที่น่าสนใจทุกคนผมได้ทำการอัดคลิปไปเมื่อวานแล้วทุกคนแต่ไม่ได้ลงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ YouTube แม่งเล่นผมหลักๆอะ YouTube แม่งเล่นผมทุกคนแม่งแบนผมตอนนี้ผมยื่นอุทธรณ์ผ่านแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กันก่อนนะครับผมนะซึ่งวันนี้ทุกคนนี่น้องต้นได้จัดแพ็คนี้ครับผมนะอย่างที่ผมพูดไปเลยทุกคน649 บาทจำนวน 10 แพ็คทุกคนเท่ากับ 6,490 บาททุกคนซึ่งแพ็คนี้มันคุ้มยังไงแพ็คนี้ทุกคนมันจะได้ชิปปลุกตื่นเห็นป่ะนี่ไม่ใช่ชิปปลุกตื่นนี่มันจะได้ชิปนี่ครับผมนะมันจะได้เป็นคริสตัลมายาทุกคนคริสตัลมายาดียังไงคริสตัลมายาตรงนี้ทุกคนมันจะเอาไปแลก rune อมตะได้ทุกคนนะอย่างน้อยนะครับทุกคนนะเราสามารถแลก rune แรงบิดได้เลยอันหนึ่งทุกคนแต่สมมติถ้าเรายังไม่แลก rune แรงบิดใช่ป่ะเราไปแลกพวกคมแฝกหัวใจอนันต์หรืออมตะเนี่ยทุกคนสามารถแลกได้ก่อนเลยตรงนี้โอ้โหถือว่าคุ้มมากทุกคนสำหรับคริสตัลมายาตรงนี้นะทุกคนนะหัวแถวจะจัด หัวแถวจัดทุกคนส่วนแพ็คอื่นอ่ะตามจริงอ่ะต้นก็น่าจัดทุกคนแต่คือผมมองว่ามันไม่ค่อยมีแพ็คไหนอ่ะที่คุ้มๆเลยอ่ะนอกจากพวกเนี้ยรายวันนะอันเนี้ยมันน่าจะซื้อต่อวันนะทุกคนนะ35 บาทพวกเนี้ยซื้อได้อันเนี้ย99ก็ซื้อได้ทุกคนแพ็ครายวันนะ นอกนั้นแม่ง ค่อนข้างกาก <laughs> ผมพูดตรงทุกคนนอกนั้นค่อนข้างกากแพงด้วยตัวนี้อันนี้เนี่ยดูดิ 6,000 นอกนั้นค่อนข้างแพงกันทุกคนนะค่อนข้างกากเลยทุกคนดูดิแพ็คคานิว่า V1 เนี่ยโอ้โหเป็นเศษทุกคนมันไม่เท่าไหร่อ่ะตรงเนี้ยมันไม่เท่าไหร่จริงๆแล้วดูดิคนกล่องเลือกอุปกรณ์สีส้ม103กล่องอ้อโห กูบอกแค่นี้เวล60เมื่อไหร่ ของทองเต็มตัวดูดิคน 8,000 แบงค์ตอนนี้เหลือ 1,793 แบงค์ครับผมนะเพราะว่าก็ทำการปลดนี้ไปด้วยแพ็ค support กาโร่นะซึ่งตามจริงอะผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มทุกคนดูดิระยะเวลามันเหลือแค่2วันอะไม่รู้ต้องยัดเวลหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยถ้ายัดเวลนี่แย่นะ แต่ก็เหลือแค่ไม่กี่เวลครับผมสำหรับน้องต้นนะประมาณตอนนี้เวล34ใช่ปะมันจะจบที่เวล70ก็เหลือไม่กี่เวลแล้วแต่ถ้ายัดเวล support ก็ดีทุกคนเพราะว่าจะได้เหรียญ Carnival เนี่ยมาแลกของ ซึ่งเหรียญ Carnival เนี่ยผมขอดูดิว่าสามารถแลกอะไรได้บ้างอันนี้เราต้องเติมสะสมใช่ไหมอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวเดี๋ยวค่อยมารีวิวเจ้า ยุง UR กันทุกคนน่าจะคลิปหน้ารีวิวยุง UR นะตามจริงก็คลิปนี้ได้แหละทุกคนแต่เดี๋ยวลงคลิปหน้าบ้างเดี๋ยวคอนเทนต์มันหมด ถ้าเหรียญ Carnival เนี่ยทุกคนก็เอามาแลกพวกตานักบวชเนี่ยค่อนข้างคุ้มอยู่ทุกคนเหรียญ Carnival นะ อาจจะต้องยัดเวล support เดี๋ยวว่าใครทีทุกคนยัดเวล support ก็จะดี เพราะว่าการที่เราจะเอาเหรียญ Carnival มาเร็วเนี่ยอาจจะต้องยัดเวล support นะผมนะ1เวล support ก็น่าจะได้เพิ่มอีก20ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า ตรงนี้เพราะแบงค์คูณ2ต้นก็กดไปเกือบหมดแล้วน่าจะเหลือกดในคอมต่อครับผมตรงนี้นะกดใน Android ต่อ ตอนเนี้ยโอเค ส่วนแพ็คปกติผมขอดูดิว่ามีแพ็คไหนคุ้มๆบ้างนะ ถ้าใครมีแพ็คคุ้มๆแนะนำมาได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็มองว่ายังไม่มีแพ็คไหนที่คุ้มๆเลยทุกคนนะ เพราะว่าแพ็คพวกเนี้ยเราจัดไอ้นี่ไปแล้วไง ไอ้ล้างตู้ไอ้นี่ไปแล้ว ไอ้วงล้อไปแล้วครับผมนะ ส่วนแพ็คอาวุธก็ต้นก็จัดไปหนึ่งตัวทุกคนนะ ให้กับซอมบี้แมนไปที่จัดไปนะครับผมนะ ส่วนแพ็คอื่นๆอ่ะผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มแล้วอะตรงเนี้ย ถ้าใครมีแพ็คไหนคุ้มบอกได้นะทุกคน แนะนำได้นะ ตรงเนี้ยเพราะว่าจากที่ผมดูอ่ะมันไม่ค่อยมีครับผมนะ ส่วนมากก็เป็นแพ็คคอ ซึ่งแพ็คคอก็ค่อนข้างแพง แพงอยู่พอสมควร อันนี้ก็อาจจะคุ้มอยู่ทุกคน แต่มันก็อีกทีนึงก็คือคอเกโลเลยนะ ที่เราจะเอาไว้ใช้อาจจะเป็นคอเด็กก็ได้ ที่เอาไว้อัพคอเด็กไว้ก่อนช่วงนี้ ส่วนแพ็ครายวันผมก็จัดอยู่แล้วครับผมตรงนี้นะ แพ็คอื่นๆก็ไม่แน่ใจทุกคนว่าควรจัดแพ็คไหนนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าแพ็คที่ผมเลือกจัดไปตอนนี้ค่อนข้างเฟี้ยวเลย คุยอันนี้ใครส่งมาให้เนี่ย สหายราชาทมิน โอ้โหเฟี้ยวๆอ่ะอัปเดตอันดับพลังก่อนทุกคน ตอนนี้อันดับพลังอยู่ที่1ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะอันดับ2เป็นแกรนโอ้โหอันดับพลังก็คือล่อไป 1,452,322ทุกคนนะก็คือแซงขึ้นแบบว่าครึ่งๆกันทุกคนนะ ตอนนี้คือ ฉีกไปเลยครึ่งๆทุกคนพลังนะต่างจากอันดับ2มาครึ่งหนึ่งส่วนแกนถ้าดันสุดก็ได้ประมาณ700,000ได้ครับผมนะโอ้โหแกนก็แน่นๆโอ้โหแกนก็ทีมแน่นทุกคนมีคอเด็กเหมือนกันโอ้โหแต่ละคน แล้วตอนนี้ครับผมนะ ชื่อกิวเปลี่ยนชื่อไปแล้วผมนะ วง username ขึ้นมาเป็นหัวกิวแล้ว ใครอยากเข้ากิวก็ต้องต่อแถวกันหน่อยนะน้องๆตอนนี้นะ เพราะว่ากิวมันกิวหัวแถวว่ามันก็ต้องต่อแถวกันหน่อย ส่วนภูแบตก็ตอนนี้ก็ตามมาเป็นที่2ครับผมไม่ใช่ดิต้องเป็นที่3ครับคนนะ ตอนนี้ก็พลังไล่ๆกับแกนมาเลย แล้วก็ชาโดว์ครับผมนะไล่ๆกันมาเลย แล้วก็เวกเตอร์โอ้โห อันนี้เป็นคอเด็กนะ คอเด็ก SSR บวก <laughs> คอเด็ก SSR บวกครับผมนะ นี่วัวจะกินผัก ICU โอ้โหล่อกันมาเลยครับผมนะยูโรก็ล่อกันมาเลยเฮ้ยยูโรทำไมนึกว่า5ดาว ตอนแรกผมนึกว่า5ดาว จะว่าอย่างไม่5ดาวเร็วจังเฮ้ยมันไม่มีคนจัดเด็กเลยเหรอคางงูโกะ คางงูโกะไม่มีใครเอาเด็กนอกจากต้นจากแกนเลยวะเนี่ย ถือว่าสุดอยู่ ถือว่าสุดอยู่ top 1กับ top 2ถือว่าสุดอยู่นะทุกคนนะ ตรงนี้แล้วไซตามะมึงไม่หยุดวิดพื้นสักทีวะ โอ้โห เกม แม่ง ผมไม่รู้จะพูดยังไงวะทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอแวะแจกโค้ดล่าสุดกันนะผมนะ อันนี้เป็นโค้ดล่าสุดเลยทุกคนเผื่อใครยังไม่ได้กรอกนะผมนะ เป็นโค้ดสำหรับคนเล่นยาวก่อน OPM FIFA ทุกคนตรงนี้กรอกตามกันได้ OPM FIFA โอเคโอ้ยต้นแม่งไม่กรอกสักโค้ด <laughs> ตรงนี้ต่อไป OPM 25 OCT ผมนะกรอกได้เลย โอ้โห แม่งไม่กรอกสักโค้ดของจริง คนมันสุลต่านนะน้องโค้ดฟรีมันไม่สนอยู่หรอกต่อไป Assembler ครับผมนะโค้ดนี้ BLE กรอกตามได้เลยครับผมโอ้โหตั๋วอาวุธมา1ใบต่อไปเป็น OPM 25ครับผมนะ Moon MOON ครับผมนะตรงนี้โป้งโอ้โหแม่งไม่เคยเกาะสักโค้ดจริงๆว่ะทุกคน 888 84ตัวทุกคนนะ OPM 25ครับผมนะโป้งโอ้โหตัวม่วงแม่งไม่เกาะสักโค้ดจริงๆ25ครับผมนะ OPM 555ครับผมนะตรงนี้โป้งไปโอ้โหของกากของกาก และต่อมาทุกคนมาเป็นโค้ด OPM back ครับผมนะ BACK ครับผมนะ back 2ตรงนี้โป้งไปโอ้โหกราฟดาวและโค้ดสุดท้ายครับผมนะจะเป็น OPM 10ครับผมนะแอนนี่ครับผมนะตรงนี้ฟึบเอ้าเซิร์ฟเวอร์คุณยังใช้ไม่ได้อะไรวะเนี่ยขออีกรอบดิ ขออีกรอบดิ OPM 10 AAIN เรียบร้อยทุกคนโค้ดนี้ใช้ไม่ได้นะไม่เป็นไร เผื่อโค้ดอื่นใช้ได้ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช้ได้ทุกคนสำหรับโค้ดนี้นะ687จะใช้ได้ทุกคน โอเคซึ่งตัวละครทุกคนผมได้ทำการรีวิวไปแล้วเมื่อวานเป็นจักรพรรดิเด็กเป็นซอมบี้แมนเป็นคิงนะครับผมนะก็รอดูกันอีกคลิปหนึ่งได้ทุกคนที่รีวิวไปนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นซอมบี้แมนอาวุธเฉพาะ3ดาวเด็กอาวุธเฉพาะ3ดาวคิงอาวุธเฉพาะ3ดาวกะโลอาวุธเฉพาะ3ดาวแล้วเดี๋ยวจะมียุงอาวุธเฉพาะ3ดาวมาแทนทัตสึมากิอีกโอ้โห โคตร ตึง ตึงจัดจัดตรงเนี้ยตึงจัดจัดทุกคนซึ่งกิจกรรมคาร์นิวัลตรงเนี้ยก็ให้ทำการบอกไปแล้วทุกคนว่าเล่นยังไงนะตรงนี้ก็ฟื้นฟูอย่าลืมมาเล่นกันนะผมนะก็หลักๆคือเราต้องขุดหายนี่ไว้ทุกคนมันจะเป็นแบบว่าผมหาก่อนนะนี่ราชาหน้าฟ้าทุกคนพอเราเจอราชาหน้าฟ้าใช่ปะเรากดไปเลยนี่เราจะได้พวกนี้มาคือถ้าเราเจออะไรที่เป็นตัวละครทุกคนเราขุดไปเลยเราจะได้นี่มาทุกคนและสมมุติถ้าเราเจอตัวละครใช่ปะมันจะสามารถไปชั้นถัดไปได้เลยเว้ย มันจะสามารถไปชั้นถัดไปได้เลยเว้ยทุกคนอ่ะผมหาก่อนตัวละครโอ้โหเพชร มุมไหนดีวะมุมไหนเป็นตัวละคร มุมไหนดีวะทุกคนที่มันสามารถเป็นตัวละครได้เมื่อกี้มันเหลี่ยมไงเมื่อกี้มันเหลี่ยมไปช่องเล็กไง หมดแล้วทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรเมื่อกี้มันเหลี่ยมไปช่องเล็กนี่จิ๊กซอว์รับมาเลยโป้งไปโหได้เยอะอยู่นะทุกคนปั๊มเพชรกันรัวปั๊มเพชรกันรัวทุกคนดูดิวันเนี้ย ปั๊มเพชรกันรัวทุกคน แล้วก็กิจกรรมการโลกไล่ล่าต้องรออีก2วันนะครับผมส่วนเฉลิมฉลองทุกคนดูดิแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมตรงนี้สามารถกดแชร์1ครั้งเพื่อรับเพชร50ได้ด้วยนะตรงนี้นะครับผมส่วนของแรกอ่ะทุกคนอย่างที่ผมแนะนำเลยนะก็อันเนี้ยก็เป็นของที่ดีทุกคนเนี่ยพวกเนี้ยดีหมดเลยแลกได้หมดเลยนะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะส่วนชั้นที่2ก็เล็งอันนี้ไปให้กาโร่ก็ได้นะครับผมนะตรงนี้ถ้าต้นจัดไปก็กาโร่น่าจะขึ้นอาวุธเฉพาะ4ดาวได้ปะไม่ใช่อาวุธเฉพาะดิโหตันแล้วต้นจัดตันแล้วทุกคน ไอ้ต้นมันจัดตันแล้ว <laughs> ตรงนี้ต้นมันจัดตันแล้วครับผมก็ ปล่อยมันไปเลยทุกคนต้นจัดตันแล้วเดี๋ยวผมขออัพให้จีนัทหน่อยละกันเพื่อที่จะเสริมพลังให้กับกาโร่อีกหนึ่งทีปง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  โอเคขออัพให้จีนัทหน่อยครับผม ตรงนี้เพื่อเสริมพลังให้กาโร่ของเรา เพชรมี 90,000 ทุกคน โคตรจะเยอะ โคตรจะสุด โคตรจะ OP โป้งไหม โอเคอัพไปครับผม กาโร่เราได้สุดไปมากกว่านี้ ส่วนกิจกรรมกาโร่ SR บวกตรงนี้ก็ไม่น่ามีแพ็คอะไรน่าจัดนะ จากที่ดูแล้ว อันนี้ก็ 279 ต้นจัดไปแล้ว ส่วนต่อมาก็อันนี้ 500 ค่อนข้างแพง เนื้อค่อนข้างแพง ส่วนนี้เอ้ย อันนี้เป็นไอเทมเฉพาะตัวอะไรอะ ไอเทมเฉพาะเมทัลไนอ๋อ อันนี้ไม่ได้ใช้ครับผม นี่ไม่ได้ใช้ ก็ถือว่าไม่น่าจัดเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็จัดได้ทุกคนใช้เพชรซื้อนะ ส่วนช่วงที่3เนี่ยมันยังไม่เปิด แม่งมีบั๊กให้กดปะวะ อ้าวช่วงที่3มีให้กดแล้วครับผม ช่วงที่3มีกด อันนี้3,200อันนี้ก็แพงทุกคน อันนี้ไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเป็น แบบว่าเลือกออฟดีๆได้ ขอดูว่ามันเลือกออฟได้ปะเฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะทุกคน อันนี้ถ้า เดี๋ยวลองไปถามต้นดูก่อน อันนี้ก็ได้อยู่ทุกคน ถ้าแบบรีบนะ พอมาเลือกออฟได้ อันนี้สวยอยู่3,200แต่ก็แพงกว่า หลักๆมันก็แพงอยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ดูได้แค่ช่วงเวลาต่อไป มันมีบั๊กอยู่ทุกคน มันมีบั๊กอยู่ มันมีบั๊กอยู่ มันต้องหามุมกด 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 ฟึบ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 โอเคนี่ไง อันนี้ได้เป็น ลูกแก้วเพิ่มไม่ดีเลย อันนี้ไม่ดีเลยทุกคน ก็จะมีแค่แพ็คนี้แหละที่ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมแคปให้ต้นดูก่อน ฟึบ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 ผมหามุมกดอยู่ทุกคน แป๊บนึงนะ มันต้องหามุมนี่แคปไปก่อนครับผม โอเค ประมาณนี้เพื่ออาจจะเติมแพ็คนี้เพิ่มนะ ได้แค่3แพ็คก็10,000แต่มันก็เศษตังค์หลังตู้เย็นของสุลต่านนะทุกคน ตรงนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปหวดคนกันต่อทุกคน ใครอยากโดนหวดก็สามารถทักมาในเกมได้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้นะ ทักมาได้เลยทุกคนนะ โบรโอ้โห จอยขับ จอยขับ ใครโต รับคนเข้ากิวไหมก็ต้องรอเลยครับผมนะ ใครอยากโดนตบก็ ทักมาได้นะ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับผม ใครอยากเข้ากิวนี้ก็ต้องชนะต้นให้ได้ มันจะไม่มีใครได้เข้าแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะขอซัดกับแกนแล้วกันทุกคน คลิปนี้เพราะว่าแกนได้จัดมาเป็นจักรพรรดิเด็กเหมือนกัน เป็นจักรพรรดิเด็กซัดกันจักรพรรดิเด็กครับผมนะ โอ้โห มาดูกันทุกคนทีมแน่นๆ ทีมคล้ายๆกันเลยครับผมนะ แต่ต้นแม่ง UR ครบทีมแล้วมั้งเนี่ย ขอดูก่อน ครบทีมแล้วปะวะ ครบทีมแล้วครับผม สุดจะจัด สุดจะจัด แต่สุดท้าย UR ครบทีมไปก็เท่านั้นทุกคน เพราะว่า meta เนี้ย มันวัดกันที่กาโรกาโรครับผม บอม และกาโร่ต้นมันสุดได้ไง ประเด็นกาโร่ต้นมันสุดได้ไง โอ้โห ซอมบี้แบนบล็อกมาครับผม บล็อกลูกฟงลูกไฟกันมา กาโร่เหลือเพียง2ลูกไฟให้ออก จังหวะนี้คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมา และโบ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  คือตอนนี้ผมคิดว่าในโซนเซิร์ฟเวอร์840คือเอ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่าโซนเซิร์ฟเวอร์860ขึ้นเนี่ยทุกคน พระเจ้าน่าจะเป็นไอ้ต้นนะ ใน <laughs> เซิร์ฟเวอร์เนี่ย คือไม่น่าจะเป็นใครได้แล้วทุกคนตอนนี้นะ มีใครที่แบบว่าเป็นพระเจ้ามากกว่านี้ไหมทุกคน คอมเมนต์มาได้นะ แต่ผมคิดว่าพระเจ้าในโซนเนี่ยทุกคน น่าจะเป็นต้นวง username แล้วนะครับผมนะ น่าจะไม่เป็นคนอื่นละ คิดว่านะ โอ้โห แล้วแกนขอสวนคืนทีนึงแกนบอก แกนขอสวนคืนทีนึงโบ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  แล้วแกนได้สวนครับผมจังหวะนี้อุ้ยแกนไม่ได้สวนทุกคนเพราะว่าโดนหายจิตลบไปนิดนึงจิตลบหายไปนิดนึงจากซอมบี้แมน อาวุธเฉพาะ3ดาว มันตัดลูกไฟ4ลูกผมบอกเลยโอ้โห แม่งโคตร มหาปลัยตรงนี้แล้วกาโลซัดมาโบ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 ติดลบหลีกันไปครับผมแกน แต่ก็มีเข้าบ้างมีเข้าบ้างทุกคนโลจางไปแล้ว แล้วซอมบี้แมนยัดมาต่อโอ้ยคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมา คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้วยังไงกาโล final round โบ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 โอ้โหอย่าบอกนะจะไม่ได้สวนอะ <laughs> ตายก่อนสวนไหมเนี่ย ตายก่อนสวนไหมเนี่ยโคตรสุดโอ้โห combo นี้ สุดจัด สุดจัดคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาต่อคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาต่อแล้วเฟย่ามาไล่ปัด โบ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 โอ้โหไม่เข้าผมไม่เข้าจากพัดเด็กดึบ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 อุชมา3ดาว บูม390,000แล้วทัศมิกิตีธรรมดามาครับผมไม่มีลูกไฟใช้เหมือนกัน แล้วกาโลแกนขอส่วน final round มาหนึ่งทีบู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 บอมไม่เข้าครับผมเอาดิเฮ้ยโลเริ่มแข็งโลเริ่มตึงโลเริ่มอันตรายเอาว่ะวันที่2โลเริ่มแข็งตึงครับผมขนาดคอเด็กยังไม่เวล4นะถ้าคอเด็กเวล4แข็งตึงกว่านี้อีก โอ้โหเอาว่ะทุกคนผมว่า น่าจะ จบที่อีกไม่กี่ turn โบโบโบบอมโอ้โห กิดไม่ย่อท้อรัวทุกคนขออนุญาตกดข้ามเลยกันทุกคนคิดว่าน่าจบไม่กี่ turn ละ ตรงนี้โอ้โหจะมีตัวหล่นนะเมื่อกี้มีตัวหล่นนะครับผมมีหล่นบ้างก็คือได้ส่วนบ้างทุกคน ค่อนข้างตึงขอดูก่อนตอนนี้คอเด็กเวล1อยู่ถ้าเวล4อึดไปมากกว่านี้ครับผมนะตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะและใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ทักทายกันได้ครับทุกคนนะก็ไปประมาณนี้ครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ